สวัสดีครับ ผมรักชาติศิริชัยนะครับคงจำกันได้นะครับ จะถามว่ามีคนถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ ก็เปิดร้านขายลาบนะครับ ขายลาบขอนแก่นลาบอีสาน
ที่ไหนคะ
นะครับ ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ไปอยู่ทางเหนือครับ
โอ้ พี่เป็นคนเหนือเหรอ
แต่ก็ เป็นคนขอนแก่นนะฮะแต่ว่าไปไปไปเปิดที่บ้านแฟนนะไปบ้านแฟนที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นอำเภอท่าปลานะครับ
อ๋อ อ๋อ
ถามได้นะครับว่าร้านลาบขอนแก่นรักชาติศิริชัยอยู่ตรงไหน
ทุกวันนี้พี่ยังร้องเพลงไหมคะ
แวะไป ยังร้องอยู่นะครับ ยังร้องอยู่ แต่ก็ช่วงที่โควิดมานี่งานร้องเพลงก็จะหายหายไป มีน้อยนะครับ มีน้อย มีห่างมาก แล้วก็ถ้าใครจะอยากจะติดต่อนักร้องรุ่นเก่าๆที่ที่ยังร้องเพลงไหวกันอยู่เนี่ยนะครับ รุ่นพวกผมก็ยังมีอยู่หลายคน ติดต่อได้นะครับ เบอร์สายตรงก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หก เก้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หก เก้า สาม ยินดีรับใช้ทั่วราชอาณาจักรครับ รักชาติศิริชัยครับ
พี่เล่นเฟซบุ๊กไหม
มีครับ มี เฟซบุ๊ก อยู่ครับ
ใช้ชื่ออะไรคะเฟซบุ๊ก
ชื่อรักชาตินี่แหละครับ
ภาษาไทยนะพี่
รักชาติศิริชัยภาษาไทยครับ
อ่า แล้วก็ Instagram เล่นไหมคะ
เอ่อสแกมนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ
เล่นแต่เฟซบุ๊กนะพี่นะ
เล่น เฟซบุ๊ก เล่น ไลน์ เท่านั้นเองนะครับ
พี่ทำช่อง YouTube ได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ทำครับ
เอาวันหลังทำบ้างนะพี่
ยังยังไม่ได้ทำเป็นช่องของตัวเองนะครับ
เออทำมั่งทำมั่งพี่
แต่มีผลงานลงอยู่ในช่อง YouTube
อ่า
ก็มีอยู่หลายเพลงเพลงใหม่นะครับ
ค่ะ
มีเพลงใหม่อยู่หลายเพลง
ค่ะ
เชิญติดตามด้วยนะครับในช่อง
ค่ะ
YouTube นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับผม ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ